สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาลองเล่นโมเดล MagMix XL ในเว็บ TensorArt ตอนนี้ลองให้เจนรูปเล่น ๆ ได้ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้ดาวน์โหลดฟรี ก็รอจนกว่าพัฒนาเสร็จ น่าจะใช้เวลาประมาณ 2 เดือน ก็จะเปิดให้ดาวน์โหลดฟรีทั้งใน Civitai TensorArt แล้วก็ CArt ส่วนไฟล์เบต้าที่ปล่อยให้ดาวน์โหลดตอนนี้ พัฒนาไปจนถึงรุ่น XL Turbo มีให้โหลดเฉพาะที่ Patreon MagMix แต่ถ้าจะลองเจนรูปมาที่เว็บนี้ก่อนก็ได้นะ TensorArt แล้วก็เข้ามาพิมพ์ค้นหา เดี๋ยวลองเข้าหน้าแรกก่อน พอเข้ามาที่เว็บแล้วใช่ไหม แล้วก็พิมพ์ MagMix ในช่องค้นหา ก็จะเจออันนี้ MagMix XL Turbo พอเข้ามาที่หน้าเว็บตรงนี้ คลิกที่ปุ่ม Run เดี๋ยวจะมาลองทำ prompt ดูก่อน ง่ายๆแล้วกัน Portrait Photography of a girl แล้วก็กำหนดให้ตัวละครใส่ชุดอะไรดี Wearing เอาเป็น tank top แล้วกันครับ tank top กับกางเกงยีน อยู่ในห้องนอน ธีมสีขอเป็นสีหวานๆ Pink and Blue theme เพิ่มแสง rim light สักหน่อยหนึ่ง ขอแสงเด่นขึ้นอีก rim light แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ฟิล์ม Analog Film Photo พอท่ารู้สึกจะเขียนผิดต้องเป็น Portrait Photography of a Girl เสร็จแล้วไม่ต้องใช้ Negative Prompt นะ ใส่แค่ prompt ได้เลยสำหรับ XL แต่ถ้าเป็นโมเดล MagMix ที่เป็น Based on ตัว SD 1.5 ต้องใช้ Negative Prompt XL ไม่ต้องใช้ พิมพ์ prompt เสร็จแล้ว มาเลือกตรงนี้นะ V A E ตรงนี้ผมเรียกเป็น where เลือกเป็น SDXL ตามนี้เลย แล้วก็ขนาดภาพถ้าเป็น XL มันจะเริ่มต้นที่ 768 คูณ 1152 ขึ้นไปสำหรับภาพแนวตั้ง แล้วก็ตัว Sampling Method ตรงนี้ผมใช้เป็น SDE Class ตัวเดียวกันกับที่ใช้ในแอป Draw Things Step 10 FCG Scale 1 FCG Scale ถ้าใน Draw Things จะเรียกว่า Text Guidance แต่ว่าใน Web UI หรือว่า Comfy UI จะใช้คำว่า FC CFG Scale ตั้งค่าแค่นี้ก็พอ prompt เลือก Where แล้วก็กำหนดขนาดภาพ Sampling Step แล้วก็ CFG Scale เสร็จแล้วกดเจนรูปได้เลย ใช้ไฟประมาณใช้ไฟ 0.4 หน่วยต่อรูป ถ้าใช้ไฟหมดแล้ว เขาจะมีขายให้อยู่ผมไม่แน่ใจว่าซื้อกี่บาทจะได้กี่หน่วย ลองเช็คราคาดูนะ เหมือนว่าจะรอรูปไม่นานเท่าไหร่นะ เสร็จแล้ว ถือว่าดูใช้ได้นะ เดี๋ยวขออีกสักรูปก่อน เปลี่ยนชุดบ้างดีกว่า ใส่บาร์บ้างดีกว่า บาร์จีน in bedroom ระหว่างรอรูป เราสามารถทำ prompt อื่นๆ ไปด้วยเลย รอบนี้ขอเป็นท่านั่ง พอเป็นท่านั่งผมจะใช้ Top View คือมองภาพจากมุมบนลงมา อันนี้ดูเหมือนจะดูแปลกๆ แล้วก็ดูโป๊เกินไป จริงๆแล้วเจนเป็นแบบ หลายรูปก็ได้ เจนได้ตั้งแต่หนึ่ง ทีละสี่รูปก็ได้ ทีละสี่รูปมันต้องเป็นแบบโปร เดี๋ยวลองดูรูปนี้ก่อน ตรงนี้มือกับขา น่าจะแก้ยาก ถ้าเจนในนี้ อาจต้องลองเจนหลายๆครั้ง พอเริ่มเข้าที่แล้วก็เจนแบบว่า เนี่ยเจนแบบ batch size เดี๋ยวรอรูปนี้ก่อน อันนี้ใช้ได้นะ ต้อง inpaint มือแล้วก็หน้า ถ้าสมมุติว่าจะใช้รูปนี้ คลิกตรงนี้ก็ได้ after detailer เสร็จแล้วก็ กดเจนรูปได้เลย แต่ว่าจะใช้ไฟมากกว่า อันนี้ใช้ไฟ 0.8 หน่วย ถ้าเจนรูปใช้ไฟ 0.4 หน่วย ระหว่างรอ เดี๋ยวทำพร้อมอื่นรอ รอบนี้เดี๋ยวขอพาน้องไปเที่ยวน้ำตก Portrait Photography of a Girl ใส่ชุดบาร์ กางเกงยีน แล้วก็ ไปที่น้ำตกแล้วกัน In Waterfront ขอเป็นน้ำตกที่มีป่า แล้วก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะลบ Pink and Blue Theme ออก มีแสง rim light แล้วก็เป็นภาพแนวฟิล์ม Analog Film Photo แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะ ใส่ where เดี๋ยวผมย้ำทุกครั้งเพราะว่าใส่กับไม่ใส่ภาพต่างกันมาก ถ้าใน Draw Things มันไม่มีตรงนี้ให้เลือก เพราะว่ามันอยู่ในระบบ ตอนที่ติดตั้งโมเดลที่เป็นรุ่น XL มันจะดาวน์โหลดมาให้ อัตโนมัติ แต่ถ้าใช้ TensorArt ต้องมากดเลือก ภาพขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน ใส่ Add Detailer หน้าดูชัดขึ้นอยู่ เหลือแค่มือ ไม่แน่ใจว่ามือจะ Inpaint ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมลอง Inpaint มือ เลือกภาพแล้วก็คลิก Inpaint นะ แล้วก็มาคลิกที่ Edit Mask มันก็จะให้ ระบายเสร็จแล้ว ลงมาข้างล่างมาปรับค่า Denoise Strength ถ้าเป็นมือปกติผมจะใช้ 0.15 ถึง 0.2 เดี๋ยวขอลองเป็น 0.2 ก่อน แล้วก็กด Gen Inpaint ก็ต้องใช้หน่วยไฟเหมือนกัน 0.8 มากกว่าเจนรูปอีก เดี๋ยวมาดูรูปนี้ต่อ รูปนี้ใช้ได้เลยครับ ก็เหลือแค่ Inpaint หน้าหรือว่า Add Detail ก็ได้ ผมเลือกใช้อันนี้แล้วกัน Add Detail วิธีนี้ง่ายดี ผมลอง Inpaint หน้าใน TensorArt แล้วรู้สึกว่าได้หน้าไม่ค่อยถูกใจ ใช้ตัวนี้ดีกว่า Add Detail เดี๋ยวรอดูว่าจะได้รูปออกมาเป็นยังไง ดูที่ Inpaint มือ อันนี้ไม่รอด น่าจะตั้งค่าอะไรสักอย่างผิดนี่แหละ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน Inpaint รู้สึกแปลกๆ ทำไมมันถึงกลายเป็นหน้าคน หรือว่าจะ Inpaint มือไม่ได้นะ ไม่แน่ใจ งั้นก็ใช้รูปนี้ไปเลยแล้วกัน ถ้าเสร็จแล้วก็กดเซฟรูป หรือโพสต์ในนี้ก็ได้ ต้องภายใน 14 วันนะ หมดอายุภายใน 14 วันเขาจะลบออก เดี๋ยวขอโพสต์ภาพก่อน พอเราโพสต์ภาพเสร็จแล้วมันก็จะไปอยู่ในหน้าคอมเมนต์ มันจะไม่ขึ้นทันที รอเวลาอีกนิดนึง ในคอมเมนต์ก็จะมีตัวอย่างพร้อมให้ดูอยู่ นี่อันนี้คือใช้ step 10 ไม่ต้องใส่ negative prompt นะ ใส่แค่ prompt อย่างเดียวก็ได้ แล้วก็ FCG scale อันนี้ก็เป็นรูปที่ผมทำลงเอง เดี๋ยวกลับไปที่หน้าเจนรูปก่อน อันนี้คือหลังจากที่ Add Detailer แล้วหน้าดูชัดขึ้นเลย เดี๋ยวดูรูปก่อนทำ อันนี้ก่อน หน้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วก็ดูไม่สวยด้วย อันนี้หลังดูสวยขึ้น หน้าชัดขึ้น รูปนี้ใช้ได้ก็เซฟไว้หรือว่าโพสเลยก็ได้ เดี๋ยวลองอีกพร้อมชุดหนึ่งแล้วกัน รอบนี้ไปเดินตลาดบ้างดีกว่า ไปเดินตลาดเปลี่ยนเป็น jumpsuit เคลฟเวต jumpsuit แขนยาว long sleeve เอาเป็นชุดสีแดงแล้วกัน ขอเป็นแบบโทนร้อนแรง Red jumpsuit long sleeve in outdoor market เสร็จแล้วก็ไม่ต้องใส่ negative prompt แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้ SDXL อันนี้ต้องเลือกทุกครั้ง ภาพแนว Portrait SDE Class Sampling FCG Scale เสร็จแล้วก็กดเจนรูปได้เลย โอเค ตอนนี้รูปเสร็จแล้ว รูปนี้ใช้ได้เลย สังเกตว่าถ้าเป็น XL นี่มือจะเสียน้อยมาก ผมเจนให้ดู อันนี้ไม่เห็นมือ อันนี้ In Paint แล้วเสียเลย เสียดายรูปนี้เลย เอาไป In Paint ต่อใน Draw Things ก็น่าจะพอได้อยู่รูปนี้ หน้าชัดอยู่แล้ว จริงๆก็ไม่ต้อง add detail ก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวลองทำหน้าให้ชัดกว่าเดิม ระหว่างรอรูปนี้อีกสักพร้อมแล้วกันครับ ชุดนี้น่าสนใจดี ขอเป็นเปลี่ยนสีชุดแล้วกันเป็น white jumpsuit long sleeve in outdoor แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสวนดอกกุหลาบ Rose Garden ขอ rim light เพิ่มอีก อันนี้เสร็จแล้วหน้า ไม่ดีเท่ารูปก่อนทำ ก่อนทำยังมองกล้องดีๆเลย อันนี้ทำแล้วเหมือนตาตกข้างหนึ่ง อันนี้ก็ดูใช้ได้ อันนี้เป็นรูปสุดท้ายแล้วเดี๋ยวลองใส่ after detail พอใส่แล้วต้องมาลุ้นว่าหน้าจะดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าเจนใน Draw Things ตอนที่ inpaint หน้าใช่ไหม inpaint หน้าแล้วหน้าไม่ดี ใช้วิธีเปลี่ยน seed ได้ แต่ว่าในนี้มันเปลี่ยนได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลองทำซ้ำอีกรอบหนึ่ง มันไม่มีตัวเลือก seed แต่ว่ามีตัวเลือกโมเดล เดี๋ยวลองเปลี่ยนโมเดลดู เอาเป็นชื่อนี้แล้วกัน บางทีก็รอนานกว่าเจนรูปอีก ได้แล้วรูปหนึ่ง อันนี้ใช้ได้ รอบนี้ดี เดี๋ยวรอลุ้นอีกรูป รูปนี้โอเคใช้ได้สรุป พอเปลี่ยนโมเดลหน้าเราใช้ได้เลย ได้ทั้งสองรูป จบ How to เจนรูปด้วย TensorArt เท่านี้ก่อนนะครับ